เทนฮากเร่งปิดดีลอาเดรียง ราบิโอ หลังเมินไวนัลจ์ดุมจากลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางคนใหม่ หลังเทนฮากผู้จัดการทีมผีแดง เมินอดีตแข้งลิเวอร์พูลอย่างจอร์จินโย ไวนัลจ์ดุม ที่ย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมง ไปร่วมทีมแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขายกับ อา เอส โรม่าทีมดังแห่งอิตาลี ล่าสุด สื่อเชื่อว่ากุนซือแมนยูรายนี้มีเป้าหมายในการนำกองกลางของยูเว่มาร่วมทีมโดยมีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับอาเดรียง ราบิโอ กองกลางจากยูเวนตุสเรียบร้อยแล้ว จากรายงานข่าว แมนยูได้เสนอราคาค่าตัวราบิโอกับยูเวนตุสที่มูลค่า สิบเจ็ด ล้านยูโร หรือประมาณ หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทสำหรับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้